สวัสดีจ้ามื้อนี้สเตกับเขาปลามาหาเห็ดนะจ้ะสเตเขาปลามาหาเห็ดอยู่อยู่เอ่อเขาอังคารด้วยค่ะพี่น้องว่า มันจะออกบ่ อันมื้อนี้วันที่สิบแปด สิบแปดตุลาคมสองห้าหกหก เดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมกันพี่น้องว่าเราจะเห็นบ่ ไปจ้ะ
นี่
ไหนเอ่ย
นู่น
ไหนเอ่ย
นี่ครับ บาน
ว้าวว้าวอุ้ยมันเป็นหมูเลย นี่สองหรือสามนี่
ทางนี้มีตั้งสามตูม
สามทางนี้สาม
ทางนี้ด้วยครับทางนี้มีสาม
ตูมนี่ด้วย
อุ้ยตูมด้วยทางนี้สามสามดอกบาน
ตูม ทางนี้มีสามตูม
ไหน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 
เอ เออแต่เป็นหมู
ว้า วสวยมากเลยอุ้ยนี่ก็สามอีกสี่นุ่นเนาะนี่แต่ว่าหาย
งหาหายหัว
หายหัวหัวหาย
หัวหาย
นี่
อืมเก็บเลยผมเก็บ
สวยงามสวยงาม
อื ม ดอกสวย
สุดยอด
ว้าว
น้องมาจากจันทบุรีเลยนะครับ เพื่อมาเก็บเห็ดโดยเฉพาะ
แบบ หาแต่แนว
หาแต่แนว หาแต่แนวมวน
หาแต่แนวมวล
นั่นเด็กขามันนั่น
ไอ้ขามันก็เอาได้บุ๋ม
เออขาเอาได้
ขามันแข็ง
อันเนี้ย ไม่เป็นเชื้อ
น้ำขามันแข็งดิ
อืม
โอ้โห
เออ
เข้ามาเป็นหมู่คณะ
หมาแห้งหมาแห้ง
นี่น้องนึง
มัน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 
มันจะอยู่โซนบนเยอะกว่า เดี๋ยวดอกนี้ไม่เอาบ่
เอาจ้ะ
เอาขามันก็ได้บุ๋มถ้าบานบานมาก
เอาไว้ก่อน แต่ขามันแข็งดีด้วย อืม เอาดีๆ
งามแหงสามดอกคุณเด่น
อืมเละ
โดนไปไหมนี่
โอเค
มามาไม่ทันจ้า พออีกแล้วพออีกแล้วนี่นี่พี่น้อง พออีกแล้วละโงกละโงกละโงก สวยสวยสวย
เอาดึงออกได้สิ
เอามีดมางัด พี่ยังเอาหนึ่งได้บ่เห็นหมู ยังมันถึงเดี๋ยวพาออกก่อน มันจะเป็นหมูสิแหละ ถ้าบ่บานกับบ่เห็นมันบ่
เนี่ย มันดอกบาน
มีไข่นั่นนั่นไข่หนึ่งข้างๆกันบ่นั่นดิไข่มันนั่นน้อยๆเอาดอกน้อย เจ็ดดอก
มันคือ
อืม
อืม ถึงแล้ว มีเรื่องเกิดขึ้น
อืมดึงขาไปโหลด
พอแบบนี้
โอเค ก็แดงจ้ะ นี่ นี่ มีไข่น้ำเด้อนี่มีไข่นี่ นี่มีไข่น้ำเด้อนี่ อุ้ยมางานไหนพี่เนี่ยอุ้ย
อืมสุดยอดเลย
นี่ สวยมากจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เป็นมูมูแล้วนี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามดอก
ให้ใส่แก๊สเก็บด้วยนะครับ
ปาด นี่พี่น้องเฮ็ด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  ว้าว
คนงานงานบ่เป็นเนาะ คนงานเฮ็ดกับมือสมัครเล่นเนาะ
นี่
อืมอะไรเงี้ยเอ้ย ฟังไว้นี่เด้อ
วางก่อน
จั่งใดงานได้แบบนี้
งัดเลย อือหือ สิบสามดอกทั้งหมดเนาะ
อืม
มีตูมด้วย
มีไข่หน่อยตัวนี้ไข่หน่อยนี่
มีหอดไข่หน่อยอีกเว้ย
ดีแต่มาพ่อคนเนาะแต่เราเห็นเนาะ
เออ ไข่หน่อยอีกเออ
อันนี้ลูกมันอยู่ในไข่มันด้วย
อืมมีไข่หน่อยอีก ออกไปโกโก้เว้ย
นี่หน่อยกำลังออกผมมีมัน
อืม
แตกบ่ มันมีไข่เลย อืมแต่อ่อน
งามมากงามมากพี่น้อง เฮ้ยเบิ่ง หมูหนึ่งเพอเวอร์เลยจ้า ยอดไข่หน่อย บานกับสร้างมัน บานตัวจะไม่เห็น <laughs> นี่ มาพอตอนมันนี่เลยพี่น้องเนาะนี่ตอนนี้เทาแล้ว
อย่ายอมแพ้ครับ หาต่อไป
ตอนนี้เทาแล้ว ตอนนี้บาน คนถ่ายได้วิ่งถ่ายกันด้วย <laughs> ยิ้มบานเนี่ยบาน อันนี้ก็ โรยแล้วนี่ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ สวยๆเลยจ้า แล้วงอกเหลืองจ้า ออกแต่ในโขดหินนี่พี่น้อง นี่บานใหญ่มาก ตัวพุ่นบ่เอาเด้อตัวพุ่นเอาให้มันเป็นเชือกเพราะว่ามัน อันนั้นแล้ว มันแก่แล้ว